รอได้ค่ะรอได้ค่ะ
เต็มแล้วฉันไม่ชอบเบียดกับใคร ไปไปไป
สายแล้ว
โอ้โห ใส่ชุดกราวสีขาวแบบนี้ฉันเกือบจำไม่ได้แน่ นั่นเบลใช่ไหมเนี่ยฮะคนที่เกือบจะได้เป็นลูกสะใภ้ฉันนี่ใช่ไหม นี่ตั้งแต่แกเลิกกับลูกชายฉันไปเนี่ย แกก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วไม่ใช่หรอแล้วทำไมยังโผล่หัวอยู่แถวนี้อยู่อ่ะ นี่รู้หรือเปล่าว่าฉันเนี่ยกำลังจะได้ลูกสะใภ้เป็นลูกสาวของบริษัทกันและกันน่ะ แกก็เลิกตามตอแยลูกชายฉันละเข้าใจไหม
อ๋อ ค่ะคุณป้า เออฉันว่าคุณป้าเนี่ยน่าจะคิดมากเกินไปนะคะคนเรามันก็ผิดพลาดกันได้ค่ะส่วนเรื่องของฉันกับลูกชายของคุณป้าเนี่ยมันน่าจะเป็นอคติทางความคิดของคุณป้านะคะ ฉันขอตัวก่อนนะคะ
นี่แก
ป้าแก้วคะ ไปกันเถอะค่ะ
แกเป็นหมอแผนกไหนฉันจะร้องเรียน
นี่มันแฟนเก่าขนุนนี่ ฉันจำได้นะตอนนั้นเนี่ยเธอยังเป็นนักศึกษาธรรมดาธรรมดาอยู่ตอนนี้เนี่ยไต่เต้ามาเป็นหมอทำงานที่โรงพยาบาลกันและกันแล้วเหรอ สงสัยนี่น่าจะวางแผนมาเยอะละสิท่า ฉันคงต้องโทรถามพ่อฉันแล้วล่ะว่าไปจ้างหมอที่ไม่มีคุณภาพมาทำงานสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนี้ได้ยังไง
ฉันต้องกราบขออภัยด้วยนะคะคุณหนูผู้สูงส่งถ้าคุณอยากจะโทรเนี่ยก็รีบโทรได้เลยนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยฉันเพิ่งมาทำงานวันแรกถ้าเกิดว่าคุณพ่อของคุณเนี่ยอยากจะไล่ฉันออกก็รีบไล่เลยนะคะแต่ยังไงเนี่ยฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
นี่
ตอนนี้เนื้องอกของคุณระยะที่สองแล้วนะครับ ยังไงก็ต้องผ่าตัด
ฉันก็รอด็อกเตอร์บีที่เขาผ่าตัดเก่งๆกลับมาผ่าให้อยู่อะค่ะผอ ผอคะ ทางโรงพยาบาลอะ จะไม่จ้างด็อกเตอร์บีกลับมาทำงานแล้วหรอคะ
นี่พอมีคนจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้เนี่ยก็เอาใหญ่เลยนะคะจะเอาหมอที่เก่งเชี่ยวชาญเฉพาะทางเท่านั้นเนี่ยไม่ต้องรอแล้วค่ะหมอคนไหนเนี่ยก็ผ่าตัดได้เหมือนกันทั้งนั้นแหละ
มันจะเหมือนกันได้ยังไงล่ะนี่มันผ่าตัดใหญ่เลยนะ
เออผมว่าใจเย็นก่อนนะครับ ตอนนี้เรามีข่าวดีนะครับ เพราะว่าดรบีเนี่ย เราได้เรียกกลับมาแล้ว แล้วเขาก็ทำงานวันแรกด้วยครับวันนี้
จริงหรือเปล่าคะ
ผู้อำนวยการเรียกฉันมามีอะไรหรือเปล่าคะ
เธออีกแล้ว ทำไมไปไหนไปไหนเนี่ยก็เจอแต่เธอตลอดเลยเนี่ย
นี่พวกคุณสองคนรู้จักกันด้วยเหรอครับ
ยิ่งกว่ารู้จักอีกค่ะผอ.เนี่ยคนเนี้ยอยากจะแต่งงานกับลูกชายฉันจนตัวสั่นเลยแต่ฉันกันไว้ตลอดฉันไม่อนุญาตหรอก
ถ้างั้นดีเลยครับ งั้นผมขอแนะนำเลยนะครับ ดรบีคือคุณหมอที่จะผ่าตัดคุณครับ แล้วส่วนรายละเอียดเนี่ย เดี๋ยวผมขอส่งต่อให้กับคุณหมอนะครับ ยังไงก็คุยรายละเอียดกันได้เลย ผมมีประชุมต่อ
เดี๋ยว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 ก่อนค่ะผอ นี่เป็นไปได้ไงเนี่ย เธอคือหมอที่ฉันรอจะผ่าตัดด้วยมาตลอดทั้งปีเหรอเนี่ย
ไม่ได้นะคะ ยังไงฉันก็จะเปลี่ยนหมอ
พวกคุณมีสิทธิ์เลือกค่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวนะคะ
เออไม่ไม่ไม่เปลี่ยนค่ะฉันไม่เปลี่ยน แบม ฉันหาข้อมูลมาหมดแล้วนะหมอคนนี้แหละเก่งที่สุดแล้วอ่ะ เธอไม่ได้ป่วยเองนี่เธอไม่เข้าใจความรู้สึกของคนป่วยหรอก
ก็ใช่ไงคะ ฉันไม่ได้ป่วยนี่ นี่ ตอนนี้นี่ป้าเริ่มเสียใจแล้วใช่ไหมล่ะคะ ที่ไม่ได้มันมาเป็นลูกสะใภ้เนี่ย ที่ตอนนั้นนี่รังเกียจมัน เพราะว่ามันเป็นแค่หมอฝึกหัดที่คอยส่งมีดให้กับหมอตัวจริง ยังไงก็ต้องเปลี่ยนหมอนะ ไม่งั้นแล้วก็ค่ารักษาทั้งหมดเนี่ยจ่ายเองแล้วกันฉันไม่จ่ายให้
อ้าวแบม เออ หมอเบล หมอเบล ยังไงฉันก็ยืนยันนะ ว่าฉันจะผ่าตัดกับเธออะ เมื่อกี้ผอ.เขาก็บอกว่า เขาส่งประวัติของฉัน ให้หมอเบลดูเรียบร้อยแล้ว แล้วทำไมหมอเบล รู้แล้วว่าเป็นฉันแต่ว่ายัง
ทำไมยังรับการผ่าตัดอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่
เพราะว่าฉันเป็นหมอค่ะ นี่คือหน้าที่ของฉัน สำหรับฉันแล้วผู้ป่วยทุกคนเท่าเทียมกันหมด จากที่ฉันได้อ่านข้อมูลแล้วก็ประวัติของคุณเนี่ยจำเป็นต้องรีบรับการผ่าตัดด่วนจริงๆค่ะ ฉันว่ายังไงเนี่ย คุณรีบไปเตรียมตัวรับการผ่าตัดเถอะนะคะ วันนี้เป็นไงบ้างคะคุณป้า
ฉันขับถ่ายไม่ค่อยดีเลยอ่ะหมอ มันเป็นเพราะอะไรเหรอ
เป็นเรื่องปกตินะคะ การผ่าตัดอาจจะทำให้ระบบย่อยอาหารแปรปรวนค่ะ แต่ว่าถ้าอาการไม่ดีขึ้นเนี่ย อาจจะต้องใช้วิธีการช่วยขับถ่ายนะคะ
ช่วยขับถ่าย แบม แบม เธอเป็นลูกสะใภ้ฉันน่ะเธอช่วยฉันคิดหน่อยสิ ทำยังไงถึงจะขับถ่ายดีอ่ะช่วยขับถ่ายยังไงดีอ่ะ
โอ้ยจะให้หนูช่วยยังไงล่ะคะ จ้างคนดูแลก็จบแล้ว หนูเนี่ยโตมากับความสบายนะคะ งานบ้านอะไรก็ทำไม่เป็นหรอก นี่จะไม่ให้หนูดูแลป้าอีกคนเนี่ย ไม่ทำหรอกค่ะ ฟันไปเถอะ
แต่ว่าป้าก็ไม่ชินนะจะให้คนอื่นมาดูแล
โอ้ยจนแล้วยังจะทำตัวเรื่องมากอีกนะคะ งั้นป้าเนี่ยก็ดูแลตัวเองไปเถอะค่ะ หนูจะกลับแล้วไม่อยู่แล้ว
ถ้าเธอเดินออกไปจากห้องนี้นะ เธอก็ไม่ต้องกลับมาเหยียบบ้านฉันอีกเลย ตลอดหลายวันที่ผ่านมาเนี้ยฉันดูออกนะว่าเธอมันก็เป็นแค่คุณหนูที่เห็นแก่ตัวแล้วก็ใจดำมากๆไม่เหมาะจะมาเป็นลูกสะใภ้ฉันเลยฉันจะโทรบอกให้ลูกชายฉันเลิกกับเธอ
แน่จริงก็โทรสิคะ นี่เมื่อก่อนเนี่ยป้าเห็นหนูเนี่ยเป็นลูกสาวบริษัทเจ้าของกันและกันใช่ไหมล่ะก็เลยยุยงให้ลูกชายป้าเนี่ยเลิกกับเบล แถมยังช่วยให้หนูเนี่ยตามจีบลูกชายป้าอีกถ้าขืนพูดแบบนี้กับหนูนะระวังนะคะหนูจะบอกพ่อหนูเนี่ยไล่ลูกชายป้าออกจากบริษัทเลย
คุณหนูเบลคะ
อ้าวป้าโอ
พอดีท่านประธานให้ป้าเอากับข้าวมาให้นะคะ
ขอบคุณค่ะป้าโอ
แม่
เอ้า มาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ยลูก
แล้วแม่มาที่นี่ได้ไงอะ
เอ้า ก็เนี่ยคนนี้คือ ลูกของท่านประธานบริษัทกันและกัน ที่แม่ทำงานอยู่แล้วก็เพิ่งกลับจากเมืองนอกด้วย แม้คุณหนูเนี่ยกลับจากเมืองนอกมาถึงก็เข้าโรงพยาบาลตัวเองมารักษาคนไข้เลยนะคะขยันจริงๆเลย
เดี๋ยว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  แสดงว่าคนนี้คือลูกสาวของประธานบริษัทกันและกันเหรอ
ใช่ค่ะ แบม แม่ แบม เดี๋ยวแม่รีบกลับก่อนนะพอดีว่าพ่อแกมาส่งแม่น่ะเดี๋ยวท่านประธานต้องใช้รถ คุณหนูคะอย่าลืมทานข้าวนะคะ
ค่ะ
กลับไปเลย
ที่แท้ เธอมันก็เป็นลูกของแม่บ้านแล้วก็คนขับรถของประธานบริษัทกันและกันเหรอ โอ้โถ มิน่ามาแอบอ้างอวดตัวเองว่าเป็นลูกคุณหนูแล้วก็รู้เรื่องในบ้านเขาเป็นอย่างดีที่แท้ก็เป็นคนรับใช้ในบ้านเขาถึงได้เข้านอกออกในบ้านเขาสบายๆฉันรู้ความจริงหมดแล้ว
ก็ฉันแอบอ้างแล้วยังไงเราแต่ว่าการศึกษาฉันแล้วก็ความสามารถฉันเนี่ยเป็นของจริงนะฉันก็แค่ยืมชื่อเสียงมาใช้แค่นั้นเองอะ ก็เพราะว่าสังคมสมัยนี้แหละชอบตัดสินคนจากภายนอกก็เพราะว่ามีคนแบบพวกแกไงประจบสอพอเก่งฝันว่าอยากได้อยากมีอะไรแบบลมๆแล้งๆอะ
ของปลอมยังไงก็เป็นของปลอมอยู่ดีค่ะ ไม่มีวันเทียบกับของจริงได้หรอก อีกอย่างอะไรที่หลอกลวงคนอื่นไว้ สักวันก็ต้องถูกเปิดโปงอยู่ดี ฉันว่านะคะ คุณอย่ามัวแต่โทษสังคมเลย โทษตัวเองดีกว่า ฉันว่าคุณออกไปได้แล้วค่ะ รบกวนคนไข้
ฉันจะให้ลูกฉันเลิกกับแกฉันไม่ให้ลูกฉันแต่งกับแกหรอก
ฉันก็ไม่อยากแต่งหรอกนี่ คนจนๆแบบพวกแกนะหวังแต่เกาะคนรวยกินเป็นเหมือนปลิงนั่นแหละคอยดูเหอะเงินทุกบาททุกสตางค์และก็ความรู้สึกที่ฉันเสียไปให้กับแกกับลูกชายของแกเนี่ยฉันจะเอาคืนทุกบาททุกสตางค์เลย
เบล แล้วทำไมเธอไม่บอกฉันล่ะ ว่าที่แท้เธอก็เป็นลูกของท่านประธานบริษัทกันและกันน่ะ
ก็เพราะว่าฉันเชื่อว่าผู้หญิงที่เก่งและมีความสามารถเนี่ยไม่จำเป็นต้องเอาฐานะมาอวดหรือว่าเป็นเครื่องต่อรองเวลาแต่งงานหรอกนะคะ ฉันว่าคุณป้าพักผ่อนเถอะค่ะ ฉันหวังว่าสักวันหนึ่ง คุณป้าจะมองเห็นคุณค่าคนที่ตัวเขา ไม่ใช่ฐานะ หรือว่าตระกูลที่เขามีนะคะ
ฮัลโหลขนุน ลูก เมื่อไหร่ลูกจะกลับมาล่ะ แม่อยู่คนเดียวอ่ะ ไม่มีใครช่วยดูแลเลย
สวัสดีค่ะ คุณหนูให้ฉันมาดูแลคุณนะคะ
โอ๊ยไม่ต้องไม่ต้องหรอก ฉันไม่ชินอ่ะ
ฉันเรียกป้าโอมาดูแลคุณป้าเองค่ะ ป้าโอมีประสบการณ์ในการช่วยดูแลผู้ป่วยมาอย่างยาวนานไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ คนเราเวลาป่วยเนี่ยบางอย่างก็ต้องปล่อยวางบ้างสุขภาพสำคัญที่สุดค่ะ
ก็ได้ แล้วค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ล่ะ เดี๋ยวฉันโอนให้
ไม่เป็นไรค่ะ เบลฝากด้วยนะคะ
ได้ค่ะคุณหนู คุณแก้ว รู้สึกไม่สบายตัวตรงไหนหรือเปล่าคะ
เบล ไม่เจอกันนานเลยนะ ที่ผมกลับมาวันนี้ ผมมารับแม่ผมออกจากโรงพยาบาลนะ ขอบคุณมากเลยนะ แม่ผมอาการดีขึ้นเยอะเลยอะ
ไม่เป็นไรค่ะ
จริงๆแล้วว่า ขนุนไม่เคยลืมเธอเลยนะเบล พอรู้ว่าเธอกลับมา ก็อยากจะรีบมาหาเลย
เบล คือ
อยู่ที่โรงพยาบาลกรุณาเรียกฉันว่าหมอเบลด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาเลิกงานของฉันแล้วอ่ะถ้าเกิดอยากจะคุยเรื่องอาการป่วยของคุณป้ากรุณามาใหม่วันพรุ่งนี้ตอนฉันเข้าเวรนะคะ
เบลเดี๋ยวก่อนสิ ผมขอโทษนะ คือ ที่ผ่านมาผมเห็นแก่ตัวเองอะแล้วผมก็ขี้ขลาดมากด้วย คือถ้าตอนนี้เราอยู่ด้วยกันอยู่อะ เราคงมีลูกด้วยกันไปแล้วสินะ
โทษฉันเถอะเบล เป็นความผิดของฉันเอง ที่ฉันมองเธอผิดไป จริงๆแล้วเธอเป็นคนดี แล้ว ฉันอยากให้เธอกลับมาคืนดีกับลูกชายฉันน่ะ
คุณป้าคะ ฉันว่าคุณป้าเนี่ยอย่าเพิ่งใช้ความรู้สึกอะไรตอนนี้เลยนะคะ มันไม่ดีต่อการฟื้นตัวของร่างกายค่ะ ฉันอยู่ที่นี่ในฐานะหมอของคุณ นอกจากนั้นฉันก็ไม่ขอเกี่ยวข้องอะไรกับคุณทั้งสองคนอีก ขอตัวนะคะ
เบล ผมขอโอกาสอีกสักครั้งนะ เรากลับมาเริ่มต้นกันใหม่ ผมสัญญานะเบล ถ้าเราเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง ผมจะรัก และดูแลคุณให้ดีกว่าเดิมอะ จะไม่ให้ใครแยกเราอีก นะเบล
ตอนจบที่ดีที่สุดของเราทั้งสองคน คือการไม่ต้องพบกันอีก แม้กระทั่งที่โรงพยาบาล ยังไงก็ ขอบคุณสำหรับดอกไม้นะคะ
เบล
อะไรเนี่ยเฮ้ยปล่อยด้วยปล่อยเพื่อนฉันนะ
เฮ้ยเบลเบล
โอ๊ยไปนู่นแล้ว โอ้ย
เป็นหรือเปล่าเนี่ย
เบลเป็นไรไหมดีนะที่ฉันกับขนุนอะมาเห็นแกทันไม่งั้นเนี่ยแกโดนลักพาตัวไปแล้ว
แบม ขนุนอุ้ยขอบคุณพวกแกมากเลยนะ ถ้าไม่ได้พวกแกช่วยเนี่ยฉันต้องแย่แน่เลยอะ เอางี้เพื่อเป็นการตอบแทนนะ ฉันจะเลี้ยงข้าวพวกแกก็แล้วกัน
อุ๊ยดีเลยฉันเนี่ยก็อยากจะมีเรื่องคุยกับแกพอดีเลย โอ้ยฝนมานะ เราสองคนแต่งงานกันแล้วจ้า
เฮ้ย ดีใจด้วยนะ
เบล แล้วพวกฉันสองคนน่ะมีเรื่องจะปรึกษาแก
เรื่องอะไรอ่ะ
คือไหนๆพวกเราก็เป็นผู้ที่มีพระคุณต่อแกอ่ะคือว่าแกช่วย
เออ เดี๋ยวฉันพูดเอง คือ เราสองคนอะ ใช้เงินกับการแต่งงานไปเยอะมากเลยอะ ตอนนี้ก็เลยยังไม่มีเงินซื้อบ้านนะ ฉันก็เลยจะมาขอแกตรงๆว่า ฉันขอเข้าไปอยู่บ้านที่แกซื้อกับแบมได้ไหมอะ
เออ ขนุนฉันว่าแกอาจจะยังไม่เข้าใจหรือว่าแบมอาจจะยังไม่ได้บอกแกนะ คือจริงๆแล้วบ้านหลังนั้นที่เราซื้อขึ้นมาก็เพื่อปล่อยเช่าอ่ะ และที่อยู่ก็แค่ชั่วคราวเท่านั้นเองก็อาจจะยัง
ฉันเข้าใจ ในบัตรนี้มีเงินอยู่ห้าแสน ฉันขอซื้อบ้านหลังนั้นต่อจากแกเลยแล้วกัน เดี๋ยวฉันเพิ่มมาอีกสามหมื่นถือว่าเป็นค่าตกแต่ง จบสวยๆ แกว่าไงล่ะ
เออ คือขนุนตอนนี้บ้านหลังนั้นราคาก็เพิ่มหลายเท่าแล้วอะฉันว่าเงินห้าแสนนี้มันยัง
เบล เงินแค่นี้เองแกใจอะไรนักหนาฮะแกเป็นเพื่อนสนิทแบมนะเว้ย และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยฉันให้เพิ่มตั้งสามหมื่นแกไม่ได้ขาดทุนอะไรสักหน่อย
เบล คือว่าฉันกับขนุนเนี่ย เราสองคนก็ไม่ได้มีเงินไปซื้อบ้านเพิ่มอีกหลังนึงอ่ะ เราก็เลยมาปรึกษาแก
ปรึกษาเหรอ แบบนี้มันมัดมือชกกันชัดๆอ่ะ
เอาก็ฉันปรึกษาอยู่นี่ไง คือพวกเราเนี่ยก็จะให้เงินแก แถมยังให้อีกตั้งสามหมื่นนะ แกจะเอาอะไรอีกล่ะ
แบม ถ้าแกยังเห็นว่าฉันเป็นเพื่อนแกอยู่นะ เราจะไม่พูดเรื่องนี้กันอีก ขอตัว
เอาเบล เดี๋ยวสิ เห็นไหม ฉันบอกแล้วว่าเบลเนี่ยไม่ยอมหรอก
คอยดูเถอะ ฉันจะทำให้มันยอมให้ได้เลย
ขนุน แกมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
เบล ต่อจากนี้ไปเนี่ยบ้านหลังนี้ก็จะเป็นของฉันครึ่งหนึ่ง แล้วผัวฉันเนี่ยก็จะย้ายมาอยู่ที่นี่ด้วย ไม่เห็นแปลกนะ
ฮะ อย่างน้อยๆ แกก็น่าจะบอกฉันก่อนไหม
เอาก็บ้านก็เป็นบ้านฉันเอง ทำไมฉันต้องบอกใครด้วย ฉันคิดว่ามันไม่จำเป็น เข้าห้องกันนะ
ป๊อกเก้าเว้ย
นี่อะไรอะแบม แกพาใครก็ไม่รู้มาเยอะแยะ แล้วก็มาทำของรกแบบนี้เนี่ยนะ
เอ้า ก็เพื่อนฉันไง ไหนๆบ้านหลังนี้เนี่ยก็เป็นของฉันครึ่งหนึ่ง ฉันจะทำอะไรก็ได้ปะ
นี่ ที่นี่มันก็บ้านของแบมเหมือนกัน ฉันจะทำอะไรก็เรื่องของฉันแกเกี่ยวอะไรด้วยอะฮะ
นี่ ลืมไปหรือเปล่าว่าค่าใช้จ่ายในบ้านหลังนี้ฉันก็ออกครึ่งหนึ่งเหมือนกันอะ
งั้นแกก็ชวนเพื่อนแกมาสิ ฉันก็ไม่ได้ห้ามแกสักหน่อย
มันจะเกินไปแล้วนะแบม แล้วก็มาทำเสียงดังรบกวนฉันแบบนี้ฉันไม่โอเคเลยอะ
โอ้ย นี่ ถ้ามันรบกวนบ้างเนี่ยก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นสิ ฉันก็ไม่ได้ห้ามสักหน่อย
มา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 พวกเรา อย่าไปสนใจเสียงนกเสียงกาหน่อยเลยไป มามาชนแก้วกันดีกว่า
โอ
เย้้
เฮ้ยเบลฉันปวดฉี่
เฮ้ยทำอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยแบมแบมมาดูหัวแกแล้ว
โอ๊ยอะไรอะเบล โอ๊ยนี่แกเลิกแอบได้แล้วนะ ผัวฉันเนี่ยหล่อก็หล่อ ฉันให้แกดูฟรีเนี่ย ฉันไม่ว่าอะไรเลย แกนี่เดือดร้อนเลยนักหนาเนี่ย
อืม เสร็จแล้วเข้าไปเลย
แล้วทำไมไม่กดอ่ะ
เอ้าก็ปกติฉันอยู่บ้านฉันก็ไม่ได้กดอยู่แล้วนี่
แต่ว่า
ทำไมล่ะ ถ้าแกทนไม่ได้เนี่ย แกย้ายออกไปก็ได้นะ บ๊ายบายนะเพื่อนรัก เดินทางปลอดภัยนะ ถ้าถึงที่หมายแล้วเนี่ย อย่าลืมโทรมาบอกเลยนะ เป็นห่วง บ๊ายบาย
เวลาครับ ถึงเวลาของเราแล้วมั้ง
โอ๊ย นี่ แกเป็นใครเนี่ย เข้ามาในบ้านฉันได้ไงเนี่ย ขนุน ขนุนช่วยด้วย ขนุน
เกิดอะไรขึ้นแบมแบม
ดูดิ
เฮ้ย
นี่พวกแกร้องเสียงดังโวยวายทำไม โดนน้ำมนต์เข้าไปแล้วร้องแบบนี้แสดงว่าพวกแกต้องเป็นผีหรือพวกแกเป็นผีฮะ
โอ๊ย
เดี๋ยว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  แกเป็นใครเนี่ย
ฉันเป็นใครเหรอ เอ้ยฉันก็เป็นผู้เช่ารายใหม่ที่มาเช่าบ้านหลังนี้เพื่อที่จะฝึกวิชาอาคม
แต่ฉันเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ ฉันไม่อนุญาตให้แกเช่า ออกไปเลยนะไอ้บ้า
บ้าอะไร ฉันไม่ออก ฉันมีหลักฐานด้วยนี่เห็นไหมสัญญาเช่าฉันเช่าหนึ่งปีแล้วก็จ่ายตังค์ไปแล้วด้วยถ้าพวกแกจะคิดจะมาไล่ฉันก็ไม่มีทาง
ฉันไม่สนหรอกนะแกจะไปจ่ายเงินที่ใครอะไรยังไงเนี่ยจะจ่ายหรือไม่จ่ายฉันไม่สนหรอกแต่แกมาเช่ากับใครเนี่ยก็ไปหาคนนั้นสิวะเกี่ยวอะไรกับฉันเล่า
ไอ้พูดมาพูดมาเลย ถ้าพวกแกคิดจะไล่ฉันออกแล้วก็ เจอดีแน่เดี๋ยวฉันจะเสกของใส่พวกแกให้หมดเลยเอาไป
เฮ้ยเฮ้ยแบมไปเถอะแบมแบม
เฮ้ย
มันไม่มีแบม
โอ๊ย
ผมว่านะเป็นฝีมือนางเบลแน่เลยอ่ะ ผมจะโทรหามันตอนนี้แหละ
ไม่รับเหรอ
ไม่รับเลยอ่ะ
โอ๊ยแล้วจะทำไงดีล่ะนี่ ฉันเริ่มทนไม่ไหวแล้วนะ โอ๊ยนี่ทำอะไรเนี่ยเลอะเทอะไปหมดเลย จะมาอยู่ที่นี่เนี่ยก็หัดเกรงใจคนที่อยู่ด้วยบ้างสิ มารยาทน่ะหัดมีซะบ้าง
เฮ้ย นี่พวกแก พูดมากพูดได้ ฉันทำพิธีอยู่ต่อให้ทำแล้วเธอยังไงเนี่ยมันก็ไม่เกี่ยวเพราะฉันจะทำอะไรก็ได้ในสัญญาเช่าไม่ได้ระบุเอาไว้นี่พวกแกเนี่ยฉันจะบอกเลยให้นะมาขัดจังหวะฉันทำพิธีเนี่ยเดี๋ยวขอครับพวกแก
เออเออครับ
ไป
อาจารย์ครับคือ ขอขอโทษด้วยนะครับตตามสบายเลยครับอาจารย์ตามสบายเลยครับ
รีบไปสิ
ครับ
ไป
ไปเถอะ
โอ๊ย
เปิดเปิดได้ดิฉันจะเข้าไปฉี่
เฮ้ยอะไรอ่ะฉันจะอาบน้ำและอีกอย่างฉันเพิ่งเข้ามาด้วย
เฮ้ยฉันไม่สนใจหรอกนั้นถ้าแกไม่เปิด ฉันจะพังประตูเข้าไปนะเปิดเปิดเลย
โอ๊ยโอ๊ย
แบมแบมอุ้ย เออ แบม แบมเปิดประตูสิแบมเร็วๆออกมาสิเร็วๆออกมา
โอ๊ย โอ๊ยอะไรเนี่ยนี่จะไปเข้าข้างคนนอกทำไมคะไอ้นั่นเนี่ยมันกำลังรังแกฉันอยู่นะ
นี่แบมเงียบๆหน่อยสิไอ้หมอนั่นมันทำพิธีอยู่นี่แบมไม่รู้เลยฮะว่าไอ้หมอผีเนี่ยคนเล่นของเนี่ยมันน่ากลัวขนาดไหน มันเป็นหมอผีนะแบมผมเป็นคนธรรมดาถ้าเกิดมันทำของใส่ผมขึ้นมาเนี่ยผมจะทำยังไงฮะ
อืมเบล สารเลว
อุ้ย
อ้าว อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเชียวสบายดีกันไหมจ๊ะ
แกมาที่ทำไม
ฉันก็แค่มาเยี่ยมผู้เช่ารายใหม่ของฉันอะ อาจารย์คะอาจารย์ทำพิธีเต็มที่เลยนะคะจะไล่ผีหรือว่าไล่คนเนี่ยอาจารย์ก็เต็มที่ได้เลยค่ะเพราะว่าอาจารย์จ่ายค่าเช่าบ้านแล้วมีสิทธิ์เต็มที่ค่ะ
อืมจานเต็มที่อยู่แล้ว
นี่เบลบ้านหลังนี้เนี่ยก็เป็นของแกเหมือนกันนะถ้าแกทำแบบนี้บ้านขายไม่ออกเดี๋ยวฉันไม่รู้ด้วยนะ
เอ้า นี่แกเพิ่งคิดได้เหรอว่าฉันก็เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เหมือนกันน่ะ ที่อย่างนี้เพิ่งมาคิดได้เนาะ นี่ ลืมไปหรือเปล่าว่าฉันไม่ได้มีแค่บ้านหลังนี้หลังเดียวนะ ไม่เหมือนกับแก ที่ต้องมาแย่งบ้านเพื่อนเพื่อที่จะมีที่อยู่ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ไม่ไหวเนี่ยก็เชิญลากกระเป๋าออกไปได้เลยนะเดี๋ยวฉันเปิดประตูให้ อาจารย์คะเอาให้หนักๆเลยนะคะเพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเหมาะแก่การฝึกวิชามากค่ะและถ้าอาจารย์ชอบนะคะฉันจะให้อาจารย์เช่าไปตลอดชีวิตเลยค่ะ
เฮ้ยนี่
<laughs> ฉันไปก่อนนะเพื่อนรัก
โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยคุณผมว่าย้ายอยู่ที่อื่นเถอะ